เก้าปานใด มันไข่อยู่ มาตรวจน้ำรับพร สาธุ ซอยสุดสะแนน จักบาทละเนี่ย 500 โอ้ย เป็นหยังบุญเนาะ <laughs> อ้าว ตั้งใจตรวจน้ำรับพร เช้าวันอังคารที่ 4 เดือนมิถุนายน 2567 ตรงกับวันแรม 13 ค่ำเดือน 6 ปีมะโรง ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ยะถาให้ผี สัพพีให้คน พนมมือขึ้นรับพร ยามพระว่าสัพพี ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุ Vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti.
Yassa dāni tumhe karaṃ maññatha. Evaṃ hotu. ขอผลปรารถนาญาติโยม จงเป็นผลสำเร็จเด้อ อยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีแฮง มีแข้วเต็มปากกะหย่ำกิน กินอิ่มเท่านั้นละ เหลือก็ห่อเมือ ขอบคุณแม่ครอบครัวแม่เตรียม ซอยสุดสะแนนมา 500 โอ้ยเนาะ ออกพรรษาก็เจอกันวันที่ 18 กะ <laughs> ออกพรรษา สาเกตนครศิลป์ บ้านเปียน้อยเพิ่นบ่จ้าง ข้อยก็เลยจ้างซื่อๆ ดอก บ้านเปียน้อยเพิ่นบ่มีหมอลำ ตักบาตรเทโวเขาแล้ว ย้านเขาบ่มีหม่องเที่ยว เลยส่งเสริม ให้เขาได้มีงานมีการเฮ็ด สาเกตนครศิลป์ ของเจซี 240,000 พอค่าพอฟังว่าซั่นดอก นั่นละ แต่ว่าวันที่ 7 สุดสะแนนนี่ติ สิไปเอาไสสุดสะแนนนี่ แม่ใหญ่ไทยเอ้ย อาศัยเลขก็บ่คือ ซื้อ 592 591 597 598 ฝากไว้ก่อนโอฬาร ไปเด้อ เตรียมตัวไปฟ้อนเด้อยายไทยเอ้ย หาฟ้อน หาฟ้อน หาเซิง ให้ความร่วมมือกับผู้ใหญ่บ้านเขา เงิน 40,000 มันเฮ็ดหยังบ่ได้เด้ มันน้อย ออกเติมกัน ออกป้ายใส่อีก ซอยเขาผู้ละ 5 บาท 10 บาท